ท่านที่คิดจะทำธุรกิจเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญต้องดูคลิปนี้ให้จบ ส่วนใหญ่แล้วจะให้ความสำคัญกับยี่ห้อของเครื่องซักผ้า แต่ความเป็นจริงแล้วกล่องหยอดเหรียญมีความสำคัญมาก เพราะเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญไม่สามารถกดปุ่มสั่งงานใดๆบนเครื่องซักผ้าได้ การสั่งงานทั้งหมดจะมาจากกล่องหยอดเหรียญ กล่องหยอดเหรียญคุณภาพสูงจะสามารถสั่งให้ซักแรงปั่นแรง สามารถตรวจสอบการเปิดและปิดฝาเครื่องซักผ้า และสั่งให้ทำงานต่อเนื่องได้ การติดตั้งกล่องหยอดเหรียญแบบโหลนั้น จะส่งผลให้เครื่องซักผ้าทำงานได้แต่ไม่สมบูรณ์ และผู้ขายที่ซื้อกล่องหยอดเหรียญแบบโหลมาติดตั้งให้ลูกค้าเมื่อติดตั้งไปแล้ว ก็ไม่สามารถให้บริการหลังการขายได้ ทำให้ผู้ที่เลือกซื้อเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญราคาถูก จากแหล่งที่ไม่รู้ผู้ขายจะถูกทิ้ง เราลองมาฟังผู้ซื้อที่ซื้อเครื่องซักผ้าไปแล้วถูกทิ้งกันครับ
รายละเอียดนะผมผมซื้อเครื่องซักผ้ามาประมาณช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับผม
ปีที่แล้วใช่ไหม
อ่าเครื่องครับผมครับผมซื้ออ่าเครื่องน่าจะสิบสองกิโลครับผมสองเครื่องแล้วก็แปดกิโลหนึ่งเครื่องแปดกิโลเนี่ยมันมันจะหยอดเหรียญอ่ะยี่สิบบาท
ครับ
ไอไอตัวแปดกิโลเนี่ยจะมีปัญหาอ่าซื้อมายังไม่ถึงเดือนเขาบอกว่าอ่าแผงแผงกล่องเหยียดหลอไอหยอดเหรียญมีปัญหาก็เอาไปซ่อมให้ผมประมาณเกือบเกือบเดือนครึ่งนะครับผมถึงถึงผมถึงใช้เครื่องไอตัวยี่สิบบาทนี้ได้
ทั้งๆที่เพิ่งซื้อจากเขานั่นน่ะนะซ่อมเป็นเดือนเลย
ใช่ถูกต้องครับผมครับถูกต้องครับผมเขาบอกว่าอ่าแผงแผงในของมันมีปัญหาเขาก็ไม่ยอมรับผิดชอบอะไรให้ทั้งๆที่ผมเนี่ยซื้อเครื่องมาลงทุนผมก็ขาดรายได้ตัวนั้นไปรู้สึกเสียใจครับผมเสียใจเสียใจที่อ่าไปลงทุนซื้อของกับเขานะครับผม
อืม
ธรรมดาเขาเขาน่าจะมีจรรยาบรรณมากกว่านี้หน่อยครับผมเพราะว่าเขาเขาเป็นพ่อค้าน่าจะทำให้ลูกค้าน่ะประทับใจหน่อยชื่อเสียงเขามันจะได้ดีๆหน่อยจะได้มีคนเอาไปพูดต่อๆกันนะครับผมว่าร้านเนี้ยผมซื้อมาเขาบริการดีขายของให้ดีแต่ประมาณนั้นมันมันน่าจะดูดีกว่าครับผม
ได้เลยอ่ะแล้วรู้จักผมจากที่ไหนครับ
ครับผม อ่าใน YouTube ครับผมผมผมเปิดดูใน YouTube ครับผม
ได้สำหรับแผงที่ถูกถอดไปแล้วก็ติดต่อเขาไม่ได้ทำให้เครื่องไม่มีแผงอยู่แล้ว
ครับผม
จะให้ผมช่วย
ครับถูกต้องครับผม
ก็แอดละ
ครับตอนนี้ก็คือเกือบเกือบเดือนแล้วครับผมที่เครื่องเครื่องตอนนี้ผมใช้งานไม่ได้ตอนที่เขามาถอดนะเขาบอกว่าอ่าน่าจะเป็นฟ้าลงที่วงจรเขาบอกอย่างนี้ครับผม
อืมแต่นั้นก็ติดต่อติดต่อไม่ได้แล้ว
ผมก็เลยผมก็เลยถามเขาไปว่าครับผมก็เลยถามเขาไปว่าถ้าถ้าเกิดกรณีอ่าฟ้าฟ้าอ่าลงเครื่องเนี่ยเราเรามีมาตรการที่จะอ่าป้องกันได้ไหม มีระบบอ่า safety ได้มีไหมผมก็เลยถามเขาไปเขาก็เลยบอกว่าไม่มี
ตอนนี้แผงไม่ได้คืนแล้วซื้อมาจากเขา
ไม่ได้คืนครับผม
เอาแผงไปซ่อมหายไปแล้วติดต่อไม่ได้จะให้ผมช่วยก็คือ
ครับผม
add ไลน์แล้วก็ถ่ายรูปรุ่นของเครื่องว่าเป็นเครื่องรุ่นอะไรแล้วผมจะหาข้อมูลของอะไหล่ตัวนี้รวมทั้งราคาแจ้งไปให้ทราบแล้วจะจัดการส่งของให้นะ
ครับผม ครับผมได้ครับผม
ทานโทษคุณอะไรครับ
สมยศครับผม
คุณสมยศยังไงส่งข้อมูลผ่านมาทางไลน์นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ได้ครับผมครับผม
ขออนุญาตเอาข้อความเสียงที่คุยกันเผยแพร่ให้คนอื่นเขารู้ผ่านทาง YouTube เขาจะได้ระระมัดระวังว่าจะซื้อของจากใครจะได้ไม่เจ็บตัวเหมือนกับคุณสมยศนะ
ครับได้ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
ครับครับสวัสดีครับ